สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมเนาะ พอดีเป็นไข้ เป็นหวัด <coughs> วันนี้ก็จะมีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันพี่ป้านาอา ถ้าต้นไหนที่โชว์ไว้แล้วพี่ป้านาอาอยากได้นอกรอบหรืออะไรก็ถามได้นะจ๊ะ เพราะว่าป้าอ้อยจะใช้วิธีการให้ยายอะ ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ป้าอ้อย ป้าอ้อยก็มาตัดต่อคลิปเอาเนาะ อาจจะมีผิดพลาดป้าอ้อยก็ต้องขออภัยนะจ๊ะ อ่า นี่แหละ นี่ก็คือบอนซี่สวยๆเนาะ เราปลูกนอกตู้เลยนะจ๊ะ ปลูกนอกตู้เลย ไม่ไม่ค่อยสบาย พูดมากที่อาย เรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ ต้นที่หนึ่งอันนี้คือนางสุจิตาจ้ะ นางสุจิตาหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ นี่เห็นไหม เป็นชิ้นผ้าป้าอ้อยผ้าจนไอ้นี่แหละหกเดือนแล้วมั้ง อันนี้นางมนโท นางมนโทก็หนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่นางมนโท อันนี้ยุบและโพ่จ้ะ ไม่เคยผ้า อันนี้อะไรวะนี้ โอ้พระพันวาซ่า นี่พระพันวาซ่า พระพันวาซ่าแปดสิบบาทจ้ะ อันนี้บอนอะไรไม่รู้ว่าลืมชื่อนี่มีแข้งด้วย ข้อที่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ นี่ หนึ่งร้อยบาทเป็นบอนยุบและโพ่นะจ๊ะหนึ่งร้อยบาท อันนี้บ่อเงินแปดสิบบาท แปดสิบบาทบ่อเงิน ต่อไป อันนี้ยักษ์ กุเปรัน นึกไม่ออกแปดสิบบาท กุเปรัน กุเปรันก็ไม่ค่อยมีนะของป้าอ้อย อันนี้อะไรวะ ซาวาลิน ซาวาลินนี่ข้อที่หนึ่งร้อยบาทจะบอนเก้านะห้ายักษ์ซาวาลินหนึ่งร้อยบาทนี่นี่ดูทรง ทรงใบสะก้อนสวยนะจ๊ะ เอาไปสะสมกัน อันนี้อือหือนึกไม่ออก อันนี้ละซี่ซิ่งไม่ด่างเลยเอาห้าสิบบาท อันนี้ก็ห้าสิบบาทจำชื่อไม่ได้อ่ะเอาไปเลี้ยง อันนี้ อันนี้พรพระล่วง แปดสิบบาท อันนี้ลูกไม้ ลูกไม้ข้อห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ไก่ อัมพันธ์ข้อที่แปดสิบบาท เอาละจ้ะ อันนี้หมดแล้ว นี่ก็แตงโมนะจ๊ะ แตงโมนี้กระถางละสี่ร้อยรวมส่งนะจ๊ะ มีห้าต้น อันนี้ไม่ขายไว้ก่อน อันนี้คือโคบุตรจ้ะกระถางใหญ่ อ่าสี่ร้อยเหมือนกันจะรวมส่ง กระถางเมื่อกี้นะไม่ใช่กระถางนี้นะจ๊ะ โคบุตรเออ เป็นกระถางแปดนิ้วโคบุตรกับแตงโมยังอยู่นะจ๊ะ ไอ้นอกนั้นอะไม่มีแล้วหมดแล้วสี่ร้อยรวมส่งทั้งคู่เลย กระถางละห้าต้นนะจ๊ะ บอกได้เลยไม่ใช่ชิ้นผ้านะ แยกหัวเอามา เอามาปลูกนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นบอนซี่สวยๆใครชอบใจ ต้นในก็สามารถแคปแล้วก็ส่งมาให้ป้าอ้อยได้นะจ๊ะ นี่ป้าอ้อยก็ดู อันนี้มีแมว แมวนั่งนะอันนั้น วันนี้ข้อ